สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ผู้ใดปวดเอว ปวดตามกระดูกกระเดี่ยว เน้นเน้นนะพี่น้อง ปวดเอว เบิ้งสมุนไพรตัวนี้ ด้วยสมุนไพรง่ายๆเฮ็ดง่าย แล้วก็ได้ผลดีอีหลีเนาะ ดีอีหลีจังไดจังนั้นว่าดิ อีสานบ่เจ้าลองมาแล้ว นะ เบิ่งเลยว่ามันสิเป็นตัวใด วิธีเฮ็ดจังใด เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าบอกเลยครับ <laughs> นี่ครับ ต้นดอกเสียนผี ผักเสียนผีเฮาอะพี่น้อง นี่แหละ พึดเลย ดอกเหลืองๆนะแม่นเบิดน่ะ ดอกม่วงๆนี่คือ ดอกต้อยติงเด้อ พึดอยู่ข้างทาง มาเด้อมาเก็บซอยข่อยแน่ <laughs> สิไปเฮ็ดยา เนาะ เฮามื้อนี้เฮาได้สูตรเด็ดมาแล้ว เก็บก่อนบัดที่นี่ เก็บเอาเลยนี่พี่น้องหักเปาะรถนี่ <laughs> มามาเก็บน้ำกัน มาซอยกันเก็บ เยอะแยะ นี่เขาได้แล้วพี่น้อง <laughs> ต้นหมาก ไอ้ผักเสียนผี <laughs> อุปกรณ์เขาพร้อมแล้ว พร้อมทั้ง สมุนไพร <laughs> เบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำเด้อ เบิ่งให้ดีเบิ่งให้เข้าใจ แล้วเอาไปเฮ็ดมันได้ผลอีหลีจากการทดลองของอีสานบ่เจ้าสบายอีหลีสูตรนี้นะ <laughs> สูตรสมุนไพรแก้ปวดหลังปวดเอว ปวดตามกระดูกกระเดี่ยวเนาะแบบได้ผลอีหลีเนาะ เบิ่งเด้อ เฮาก็สิเอาผักเสี้ยนผีนะพี่น้องลูดลงเลยนะ ลูดลง เอาดอกเอาใบมันเอาหมากมันรวมเบิดนะพี่น้อง นะ ลูดลงลูดลงเลยนะ นี่ครับ มีแต่ใบผักเสี้ยนผีเด้อ ตอนนี้มีแต่ใบผักเสี้ยนผี <laughs> นี่ก้างมัน <laughs> เขาก็สิเติมเกลือเกลือจากน้อยอ่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไป นี่คือเกลือเด้อ ใส่ลงไปอืม ใส่เกลือแต่ที่นี่ก็ตำเลย มันก็สิ ละเอียดจังซี่เลย นะ เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเรียบร้อยแล้ว เขาก็สิตักใส่ถ้วยเนาะ เป็นจังซี่เลย นี่เป็นจังซี่ ที่นี่เขาก็สิเอาจังเสียไปนวดตามข้อตามที่มันปวดตามกระดูกกระเดี่ยวเนาะพี่น้อง หรือว่าเน้นเลยปวดหลังนี่ดีอีหลี <laughs> เขาก็สิเอาจังเสียพี่น้องซ้ำนี่ไปทาทาแล้วก็ครึ้งครึ้งจากนิดเท่านั้นเอง อาการของมันสิออกเป็นห้อนออกสิเป็นคล้ายคล้ายกล้ามเนื้อเนาะพี่น้อง สุดยอดอีหลี <laughs> อีสานบ่เจ้าลองมาแล้ว <laughs> อันนี้ดีกว่ายา ดีกว่าไอ้พวกครีมพวกนวดเนี่ยหลอดหลอดละร้อยสองร้อย <laughs> บ่ต้องเลยครับ <laughs> แค่ผักเสี้ยนผีผสมเกลือเท่านั้นเอง ดีกว่าพวกครีมพวกนั้นบ่ต้องไปเสียตังค์ดอก อีหลี อันนี้อีหลีพี่น้องการันตีเลยว่าอีหลี การนวดบ่พี่น้อง สินวดตอนใดก็ได้ แต่ว่าเวลาที่ดีที่สุดคือหลังจากเขาอาบน้ำเรียบร้อยเนาะพี่น้องก่อนนอนน่ะ <laughs> มานวดนวดแล้วนอน โอ้หลับ หลับปุ้ยเลยแหละ <laughs> บ่ได้ปวดเลยององแอวแอวดี <laughs> อีหลีครับ สมุนไพรบ้านเฮามีเยอะแยะพี่น้อง เพียงแต่เฮาสิรู้จักใช้บ่ไอ้เรื่องแค่นี้บ่ต้องไปเสียตังค์เลย สมุนไพรบ้านเฮามีเฮ็ดได้คือกันเนาะต้องลองนะพี่น้องจังเม่นมาด่าอีสานบ่เจ้า <laughs> ต้องลองก่อนบ่แม่นเบิ่งนิดเดียวแล้วก็มาเม่นมาด่ามันบ่แม่นดอกครับ สมุนไพรเฮามันต้องลองจังสิรู้นะ <laughs> ผู้ใดรู้จักช่องอีสานบ่เจ้า ผู้นั้นต้องรู้เรื่องสมุนไพรเนาะครับเนาะ <laughs> สวัสดีครับ